สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจ๊เอ๋นะคะ จ๊ะเอ๋ฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้นะคะ จ๊ะเอ๋จะมารีวิวนะคะ คันที่อยู่ด้านหน้าลูกค้านี้นะคะ คันนี้เป็นรุ่น Open Cab เอ็กซ์ แอล Plus นั่นเองนะคะ คันนี้ก็ทำการตกแต่งรอส่งมอบให้กับลูกค้าเลยแล้วนะคะ คันนี้ราคาค่าตัวของเขานะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนั่นเองนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ มาชมกันเลยนะว่าจ๊ะเอ๋ทำการแปลงในเรื่องของตัวรถให้เขายังไงบ้างนะคะ มาชมในส่วนของตัวด้านหน้ากันบ้างนะคะ ด้านหน้านะคะของเราเนาะก็เปลี่ยนในเรื่องของตัวกระจังหน้านะคะ แทบทุกคันเลยนะคะ ถ้าเป็นของตัว ฟอร์ด เราต้องเปลี่ยนในเรื่องของตัวกระจังหน้า กระจังหน้าคันนี้นะคะ เป็นตัวอักษรสีแดง เอฟ โอ อาร์ ดี นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าบอกว่าอยากเปลี่ยนสีอื่นได้ไหมเปลี่ยนได้เลยนะคะ ตามใจลูกค้าเลย เรามีให้เลือกทุกสีเลยที่ลูกค้าชอบชอบสีไหนก็แจ้งมาได้เลยนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยเลยนะคะ ไฟจิ๋วนะคะ ไฟจิ๋วของเราขนาด สาม จุดนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็คือมาพร้อมแบบกับตัวกระจังหน้าเลยนะคะ ตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ในเรื่องของตัวไฟหน้าของเขานะคะ ไฟหน้าของเขาก็จะมาพร้อมนี่เลยนะคะ ตัวนี้เป็นไฟฮาโลเจนนั่นเองนะคะ เป็นลำแสงสี เหลืองนั่นเองนะคะ แล้วก็นี่มาชมในส่วนของตัวด้านล่างนะคะของเรานะ ตัวกันชนหน้านะคะของเราก็ยังเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองมาพร้อมกับนี้เลยนะคะ ห่วงลากจูงนะคะ ที่มีมาให้กับตัวรถนะคะ มาชมในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างนะคะ ลูกค้าด้านข้างนะคะของเราก็ในเรื่องของตัว เปลี่ยนล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ล้อแม็กของเราเป็นขอบ สิบหก นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายยอดฮิตเลยนะคะ ตัวนี้ลายของเขาจะเป็นลายดอกไม้นั่นเองนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับในเรื่องของตัวยางฮันคุกนั่นเองนะคะ หน้ายางที่มีขนาดใหญ่นะคะ เหมาะกับการลุยทุกสภาพถนนนั่นเองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวคิ้วล้อนะคะของเราคิ้วล้อของเราก็มีขนาด หก นิ้วนั่นเองนะคะ ตัวนี้ตีหมุดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ชอบแบบตีหมุด สามารถเปลี่ยนเป็นพื้นเรียบได้เลยนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะหมุดของเราไม่ได้เจาะนะคะ อันนี้เป็นหมุดหลอกนะ ต้องบอกลูกค้าก่อนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวนี่เลยนะคะ กระจกมองข้างที่เป็นสีดำด้านนั่นเอง ถ้าเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus จะเป็นสีดำด้านนะ ไม่ได้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยมือจับประตูนะคะ ที่เป็นสีดำนะ แล้วก็ตัวราวหลังคา อันนี้เราติดหลอกนะ ใช้งานไม่ได้จริงนะคะ อันนี้เราติดหลอกเพื่อความสวยงามเฉยๆนะคะ แล้วก็บันไดข้าง บันไดเหยียบด้านข้าง ถ้าเป็นตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ถ้าเป็นตัวยกสูงของตัว Next Gen เรามีบันไดข้างมาแทบทุกรุ่นเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัว กระบะด้านหลังดู กระบะด้านหลังนะคะของเราก็ยังติดตั้งเพิ่มในเรื่องของตัว roll bar นั่นเองนะคะ roll bar ของเราจะเป็น roll bar แบบ Outlander แล้วก็เป็นทรงแขนยาวนะคะแต่ว่าต้องบอกว่านี่จุดเด่นของเรานะคะ เราใส่ roll bar แต่เราไม่ได้เจาะในเรื่องของตัวถังรถนะคะเพราะว่า ฟอร์ด ได้ทำการเจาะช่องไว้รอให้เราติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้ได้แล้วนะคะแล้วก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของอนาคต และไม่ต้องกังวลนะคะในเรื่องของตัวอนาคตว่า ตรงนี้นะคะ จะขึ้นสนิมนะไม่ขึ้นสนิมนะคะในเรื่องของตัวรอยเจาะนะคะเพราะว่า ฟอร์ด เป็นคนเจาะมาจากโรงงานเลยนะคะไม่ต้องกังวลนะคะแล้วก็ส่วนของฝาถังน้ำมันนะคะเราก็ยังนี่นะคะ ตัวนี้เราติดเป็นครอบให้ด้วยนะคะครอบฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะคะในเรื่องของตัวโช้คทางด้านหลังนะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของ ฟอร์ด นะคะที่เป็นตัว Next Gen นะเราก็นี่เลย ฟอร์ด ได้ทำการเอาโช้คอัพออกมาจากนอกคัสซีนะคะเพิ่มความนุ่มนวลให้กับตัวรถนั่นเองนะคะ ตัวนี้เพิ่มความนุ่มนวลให้กับตัวรถเนาะ ตัวกันชนท้ายนะคะของเรานะคะอันนี้คือเราติดตั้งเพิ่มนะคะเป็นกันชนเหล็กของ Outlander นั่นเองเนาะแล้วก็มีห่วงแดงโอเมก้าให้ด้วยนะคะ เป็นทรงแขนโอบนะของเราทรงตัวกันชนท้ายจะมีสองแบบนะคะของเราจะมีแบบแขนโอบนะคะหรือกับพอดีตรงจุดตรงนี้นะพอดีพอดีกับเขาเรียกว่าอะไรอะ พอดีกับตัวท้ายกระบะนะคะทรงแบบ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะคะของเราเนาะเห็นไหมคะว่าเราย้ายมาอยู่ตรงฝากระบะท้ายแล้วนะคะข้อดีของ ฝากระบะท้ายนะคะที่ที่ย้ายตัวตำแหน่งของไฟเบรกดวงที่สามมาเนี่ยดีตรงที่ว่า เวลาเราติดตั้งในเรื่องของตัวเสริมในเรื่องของตัว roll bar นะคะหรือเป็นเสริมคอกอะไรเงี้ยจะได้ไม่บดบังในเรื่องของตัวไฟเบรกดวงที่สาม ฟอร์ดเขาก็คำนึงถึงความปลอดภัยกับให้กับลูกค้านะคะเขาก็เลยย้ายในเรื่องของตัวไฟเบรกดวงที่สามมาอยู่ตรงฝาท้ายกระบะนั่นเองเพิ่มความชัดเจนให้กับรถที่ขับตามมาด้านหลังนั่นเองนะคะเหมาะกับเวลาทัศนวิสัยเวลา ฝนตกหนักๆนะคะรถคันข้างหลังขับตามเรามานะคะก็จะได้มองเห็นเวลาเราเบรกกระทันหันนั่นเองนะคะในส่วนของตัวไฟท้ายนะต้องบอกก่อนว่าไฟท้ายของเรานะคะเห็นไหมคะของเราจะเป็นไฟท้ายแบบฮาโลเจนนะเป็นไฟท้ายฮาโลเจนแต่เพิ่มในเรื่องของความ โดดเด่นแล้วก็ ให้กับตัวรถนะคะก็คือเป็นครอบไฟท้ายมานั่นเองนะคะ เดี๋ยวพามาชมในส่วนของภายในกันบ้างนะคะว่าภายในของเรานะคะ เป็นยังไงถ้าเกิดลูกค้าท่านใดยังไม่เคยเห็นในเรื่องของตัวภายในของ เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ นี่เลยต้องบอกว่าอ่ะ อันนี้ยังแต่งไม่ครบนะ ต้องบอกว่าแต่งไม่ครบนะคะ คือเจ๊ก็รีบรีวิวก่อนนะคะ เพราะว่าจะต้องไปส่งรถต่างจังหวัดก็เลยรีบรีวิวคันนี้ไว้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดคันที่แต่งเต็มเดี๋ยวลงรูปไว้ให้ดูแล้วกันนะคะ ก็ในเรื่องของตัวนี้เป็นตัว เอ็กซ์ แอล Plus ยกสูง Open Cab ตัวเริ่มต้นนะคะ ต้องบอกว่าเป็นเริ่มต้นของตัวยกสูงนั่นเองเนาะเราก็ยังให้มานะคะ ลูกค้าเคยเห็นไหมว่า ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นของค่ายอื่นๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วหน้าจงหน้าจอเนี่ยจะได้ไม่ได้ให้มาขนาดนี้นะ ดูของหน้าจอของที่ฟอร์ดให้มานะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอขนาด นี่ต้องดูว่าเป็นขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว เราให้มาหน้าจอก็คุ้มแล้วกับราคา เจ็ดแสนเก้าพัน บาท หน้าจอทำงานอะไรได้บ้าง ต้องบอกว่าร้อน หน้าจอทำงานอะไรได้บ้างนะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Ford Pass นะคะ สามารถเช็คในเรื่องของตัวการสิ้นเปลืองอ่าอ่าคุณภาพของน้ำมันเครื่องนะคะ เราก็สามารถลิงก์ตัวหน้าจอเนี่ยเข้ากับในเรื่องของตัวมือถือได้เลยนะคะ แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงอะไรพวกนี้นะ แล้วก็เป็น Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะ รองรับทั้ง Android Auto นะคะ แล้วก็ iOS นั่นเองนะคะ นี่เห็นไหม แค่หน้าจอก็คุ้มแล้วนะคะ กับราคาเท่านี้นะ เป็นเกียร์ manual หก speed นะคะ ต้องบอกว่าเป็นเกียร์ manual หก speed นะ เขาก็ยังให้มานะ ราคานี้ยังมีช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะคะ แล้วก็ Type C ให้ด้วยนะคะ ช่องตรงกลาง เอ้า นี่ไง ช่องตรงกลางนะคะ เห็นไหมคะ รถรุ่นนี้ปกติแล้วนี่คือถ้าสเปคแบบตัว standard ของค่ายแบบคู่แข่งของเราเนี่ย ถ้าอยากได้ในเรื่องพวกนี้ก็คือต้องอัปเกรดเป็นอีกรุ่นหนึ่งเป็นอ่า เป็นอัปเกรดเพิ่มขึ้นนะคะ ถึงจะได้ในเรื่องของตัว accessory พวกนี้ละกันเนาะ ในเรื่องของตัวนี่ ช่องวางแก้ว วางได้สองแก้ว แล้วก็ตัวที่พักแขนนะคะ ตัวที่พักแขนนะคะของเรา ยังไม่พอนะคะ เรายังให้มานี่เลย ที่ใส่ของเก็บของได้ด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ ในเรื่องของตัวพวงมาลัยนะคะ ของเรากล้าพูดได้เลยว่าเป็นกระบะเจ้าแรกที่ให้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามานะคะ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าของตัว Next Gen จะให้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามาทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วก็มี multifunction เรามีหน้าจอ Sync โฟร์ เอ แล้วเรายังให้มาในเรื่องของตัว multifunction ที่พวงมาลัยนะคะ สามารถรับโทรศัพท์นะคะ แล้วก็สั่งงานด้วยเสียง ลดเสียงเพิ่มเสียงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ควบคุมหน้าจอของตัวหน้าจอสัมผัสนี้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นกุญแจ ต้องบอกว่าเป็นกุญแจรีโมทนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ push start นะคะ ถ้าเป็น push start ต้องเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เนาะ ตัวนี้เป็นกุญแจบิดสตาร์ทนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะลูกค้าสำหรับรถรุ่นนี้นะ เป็นยังไงบ้าง เผื่อลูกค้าท่านใดบอกว่ามีงบประมาณเท่านี้นะคะแล้วก็อยากได้อยากได้รถประมาณนี้นะ ก็ตัวนี้เลยเหมาะเลยนะ ต้องบอกว่าซื้อรถราคาเท่านี้แต่สามารถอัปเกรดตัวรถ แต่งให้เป็นแบบว่าตัวท็อปก็ได้เลยนะคะจ๊ะเอ๋ทำให้ได้หมดเลย แต่ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้ในเรื่องของตัวโปรโมชั่นนะคะว่ารุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ต้องบอกว่าดาวน้อยมากๆเลย แล้วก็แต่งเต็มให้ด้วยนะคะ ใส่แม็กแบบนี้ให้ด้วย เปลี่ยนกระจังหน้าให้ด้วย กับราคาเงินดาวเท่านี้เองนะคะ อยากรู้ว่าดาวอยู่ที่เท่าไหร่นะ ทักเข้ามาหาจ๊ะเอ๋ได้เลยนะคะ หรือโทรเข้ามานะคะ เบอร์ ศูนย์หกสาม นะคะ สามหกแปด หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นั่นเองนะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะ ต้องบอกว่า ดาวน้อยมาก แล้วก็แต่งเต็มแบบนี้เลยตามรูปเลยจ๊ะเอ๋ให้แบบนี้เลยให้จริงนะคะ ไม่จกตานะ แล้วก็บริการส่งทั่วไทยนะคะ ไว้ว่าอยู่จังหวัดอะไรนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะ มีรถพร้อมส่งมอบทุกคันนะคะ ต้องบอกว่ามีรถพร้อมส่งมอบทุกคันทุกสีด้วย แล้วก็ เอ็กซ์ แอล Plus จะมีสีให้เลือกอยู่ ห้า สีนะคะ สี อ่า น้ำเงินสีที่อยู่ทางด้านหน้านะคะ แล้วก็ สีนี่เลยนะคะ สีบรอนซ์เงิน แล้วก็เป็นสีเทาเทาดำ สีดำ สีขาวนะคะ แล้วก็สีดำนะคะ ที่มีให้เลือกนะ ถ้าเกิดว่าชอบสีไหนนะคะ ก็บอกมาได้เลยนะ จะเอ๋มีสีให้เลือกเยอะเลยนะคะ วันนี้เนาะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน ก่อนจบคลิปอย่าลืม Subscribe ให้เจ๊ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ วันนี้แบบรีวิวหลายคันมากเลย ดูดูดูหน้าดิ ความตั้งใจ อย่าลืมนะเนี่ย ความตั้งใจของเจ๊เอ๋เพื่ออยากจะรีวิวรถสวยๆให้ลูกค้าชมนะ เผื่อได้เป็นแนวทางให้ลูกค้าแบบว่า ในการตัดสินใจเผื่อจะซื้อรถอยากได้แนวแต่งของแต่งที่นี่มีเยอะค่ะ บอกเลยว่าเป็นร้อยๆลายเลย มีเป็นร้อยๆลายให้ลูกค้าเลือก ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กหรือสติกเกอร์นะคะ เป็นร้อยๆเลย ลูกค้าทักเข้ามา แล้วมีแบบก็แคปหน้าจอมานะคะ แล้วแอดไลน์ส่งเข้ามาหาเจ๊เอ๋ได้เลย วันนี้ก็ไปจริงๆ ไม่นี่ละ ไปแล้วไม่พูดเยอะแล้วกลัวรำคาญนะคะ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจ๊ะเอ๋ด้วยนะคะ ลูกค้าใหม่อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ลูกค้าเข้ามารับชมคลิปจ๊ะเอ๋นะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์สอง สี่สองแปด ห้าแปดแปดแปด